สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่นะนะ Hello papa mama auntie uncle young lady pretty lady handsome man gentleman โชคลาภโชคลาภโชคลาภ โอ้ยสนุกเหลือเกินเนาะตอนกินเนาะ โอ้มีความสุขมากเลย ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้เหรออย่านะอย่ามาใกล้ฉันนะ ไปไกลๆนะอย่ามายุ่งกับฉันนะ เป็นไงล่ะคะ รู้สึกหรือยังล่ะคะ โอ้ โอ้ อือหือ นี่ไงฟ้ามีตา เพราะสิ่งนี้ไงที่เขาทำใช่ไหมมีคนเห็นตอนนี้เหรอ ตัดขาดก่อนอย่ามายุ่งกับฉันไปไกลๆ เนี่ย แล้วถ้าไม่มีคนเห็นล่ะ แต่ก็ถึงเวลาของเขาแล้วไง เขาอาจจะทำไว้เยอะ แต่คือบุคคลนี้คือไม่รู้ไง อ่ะไม่รู้ก็คือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เขาอาจจะมี กรรมอะไรที่จะต้องชดใช้ให้กับบุคคลนี้เนาะอืมอาจจะ เคยไปสร้างอะไรไว้ร่วมกันอะไรนี้ก็ต้องชดใช้ให้เขาอะเนาะ ก็ตอนนี้ก็คือเขารู้แล้วก็คือชดใช้หมดแล้ว ก็คืออะไรก็แล้วแต่นะที่เราเห็นนะจะจะ คือนั่นนะคือกรรมของเราหมดแล้วค่ะ ที่ท่านให้เห็นนะ อย่าคิดว่ามันเป็นความบังเอิญไม่หรอก ให้สังเกตนะคนที่ปฏิบัติสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณจะหมดจะหมดกรรมนะเออหมดกรรมเออหมดเลยหมดกรรมนะจากบุคคลนั้นนะ ท่านจะให้เห็นเลยเราคือเราจะเห็นจะๆเลย คือท่านจะให้เราตัดจบเดินออกไป หนูก่อนจะเกิดขึ้นนะหนูก็แบบ เปิดไปตรงไหนก็ มือที่สามมือที่สาม รักซ้อนมือที่สาม มือที่สาม จะท้องอะไรเออคือไม่ใช่จะท้องคือท้องแบบ อะไรใครมือที่สาม คือวันหนึ่งคือเห็นเป็น ยี่สิบสามสิบครั้งอะคือแบบ เปิดหนังสือ อ่าหรือบางที ดูใน YouTube ดูในโซเชียลจะช่องไหนก็แล้วแต่ Instagram YouTube Facebook อะไรก็แล้วแต่ มือที่สามรักซ้อน มือที่สามท้อง แล้วก็ คือแบบ เห็นมาประมาณ หนึ่งอาทิตย์ หรืออาทิตย์กว่า ก็ยังไม่เอะใจว่าเอ๊ะอาจจะบังเอิญก็ได้ ก็อยู่ดีๆก็ตังหงิดตังหงิดใจ นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ กระโดดเข้าไปเปิดดู ใน เฟซบุ๊กของพี่คนหนึ่งเนาะ ก็เห็นวิดีโอแล้วก็ดูไปตอนแรกก็กะว่าจะดูไม่จบหรอกก็ ก็ดูดูต่อไป ดูไปก็เห็นแกซูมใช่ไหม อ้าว มีหน้าเหรอ เดี๋ยว พอถึงเวลาเดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะมาสื่อเราเองไม่มีบังเอิญนะ อืมเห็นทุกวันเลยค่ะ รักซ้อนมือที่สามมือที่สามรักซ้อนเปิดไปตรงไหนก็เจอสไลด์ช่องไหนก็เจอ Facebook YouTube Instagram เอ่ออะไรอะอะไรมือที่สามแล้วเปิดไพ่กันเหมือนกันค่ะออกมาเหมือนกันทุกวันทุกวัน ก็อะไรอะ ท้องด้วยไปทำแท้งด้วยพอรู้ว่าท้องแล้วไม่รับก็ไปทำแท้งอะไรแบบ โอ้แบบ จริงๆนะ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้มีใครเชื่อหรือเปล่านะ อืม แต่เนี่ยเจอมากับตัวแล้วเนี่ย เหมือนท่านท่านมาสื่อเรานั่นแหละบอกสื่อขนาดนี้ก็ยังไม่เปิดดูอีกเนาะ ก็ก็ไม่ได้คิดไงไม่ได้คิดตรงนั้นไงคิดว่าโอ๊ยเป็นแค่ความบังเอิญอะไรเงี้ย ก็คือไม่ไม่ได้ลบหลู่นะคะคือคิดว่าบังเอิญอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็น อาจจะเป็นอะไรที่บังเอิญแล้วอืม ไอ้พวกนี้เหรอ ทำเป็นแบบอุ้ยอย่ามาใกล้นะไปไกลๆนะไม่ยุ่งแล้วอะไรเงี้ยดูสิ กลัวเกิดการกลัว กลัวทำไมอ่ะ เออพี่ยังสนุกสนานอยู่เลย justice ความยุติธรรม นี่ มีคนเห็นไง อืมความยุติธรรม ก็ ก็มีคนนะเนาะ อยากให้บุคคลเนี้ยผู้หญิงอะนะได้รับความยุติธรรม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะนะ แต่ก็เขาก็ได้รับแล้วแหละความยุติธรรมตอนเนี้ย ถามว่าหมดไหมก็ อ่ะคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีศีล ก็จะก็จะเข้าใจง่ายคนที่ไม่มีศีลก็จะเหมือนเดิมก็ ก็ไม่เป็นไรแต่เบื้องบน ท่านก็ ให้ความยุติธรรม บนโลกมนุษย์ ก็ กำลังได้รับความยุติธรรม อืม แต่คือมีมีมีคนเห็นแล้ว เขาก็ จะได้รับความยุติธรรมได้รับความช่วยเหลือ บุคคลนี้นะคะ อืม คนดีผีคุ้มบอกแล้ว ผีคุ้มผีอยู่ข้างหลัง หนังตลก เขาจะปล้น บอกคนดีผีคุ้มเข้ามานี่มีพระคนดีผีคุ้มผีลอยอยู่ข้างหลัง ทั้งโจรทั้งคนโดนปล้นก็พากันวิ่ง วิ่งลงโอ่ง นี่ นะคะผมอย่าเล่นกับกรรมเด้อหรืออย่าเล่น อ่ะเอาง่ายๆเนาะ มีตาหามีแววไหม โอ้โหอยู่กับอยู่กับ ราชินีนะเนี่ยโอ้โห ขี้หมาแห้งเอ้ย มีตังค์สักเปล่า ทำไมเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยอะปกติเนี่ยสมลงถูกหวยบ่ บ่ได้ว่าไผเด้อเขาไม่ถึงว่าบุคคลนี้นะนี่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  อาจจะเป็นพ่อเขารวยก็ได้เนาะพ่อเออ ตังค์ได้ตังค์จากพ่อพ่อมีตังค์เออที่บ้านฐานะดี ก็นั่นแหละ จะฐานะดีอะไรยังไงก็แล้วแต่ ให้มีความยุติธรรม อย่าเป็นคนจังซี่อย่าเป็นอะไรประชดประชันเอาชนะอะไรแปลกๆแปลกประหลาดโอ้ย โอ้ย อ่ะ ตำแหน่งต่อไปนะครับผมอะไรสิ่งใดไม่เหมาะไม่ควรที่กล่าวเอ่ยออกไปไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับ ยังไม่ถึง เกี่ยวกับพลังงานของไพ่อย่างเดียวเลยครับไม่เกี่ยวกับท่านท่านนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา อืม เปลี่ยนแปลงก็ที่เมื่อกี้หนึ่งบอกไปเนาะ ของแม่แม่พ่อพ่อก็คือตรงนี้เนาะ บุคคลนี้ก็คือ ไม่ไม่ได้อยู่ตำแหน่ง หัวแถวใช่ไหม หัวแถวก็ต้องเป็นของบุคคลนี้ แต่บุคคลนี้ แต่ไพ่ใบแรกที่เปิดมานะ ต้องเป็นของผู้ชายใช่ไหมแต่ เขาก็เป็นอยู่หัวแถวก็คือ เขาเรียกว่าตัวแทน นะ บุคคลนี้ต้องเป็น อยู่หัวแถว แต่แต่ของเขาคือมาอยู่ตรงชั่วคราว เพราะการกระทำของเขาก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็คือสลับ คือสลับตำแหน่งกัน ก็คือเปลี่ยนแปลงกันเนาะ อาจจะจากบุคคลอ่ะโอเคเนาะ ก็จากบุคคลนี้ ที่ไม่รวยไม่มี ก็จะมีมั่งมี จะมั่งมีทุกอย่างเงินทองทุกสิ่งอย่าง การงานการเงิน หรือได้มรดกทรัพย์สิน สินสมรสอะไรก็ว่าไป จากบุคคลนี้จากคนที่มีทุกสิ่งอย่าง ก็จะไม่เหลืออะไรเลย ดวงชะตาเปลี่ยน เขาเอาดวงเขาคือสิ่งที่เขาทำอะที่เขามีอยู่แล้วนะ มันก็เลยกลายเป็นกลับกลายเป็นว่า ดวงชะตาวาสนาทรัพย์สินของเขา ที่เขามี กลับไปตกอยู่กับบุคคลนู้น ดวงชะตาเปลี่ยน จากบุคคลนี้ ที่โดนกระทำ ก็ดวงชะตาเปลี่ยน ให้ชีวิตดีขึ้น หมดกรรมหมดกรรม คนนี้ก็คือเอากรรมเข้าไปเต็มๆอืม เนี่ยก็เรานะบางทีไปพูดไปว่ากล่าวร้ายอะไรใครนะ เราไม่รู้ตัวหรอกสิ่งที่เราพูดนะคือเรากำลัง ยกบุญยกบารมีให้คนอื่นแล้วเรากำลังเอากรรมของบุคคลนั้นนะมาเข้าตัวเรา จริงนะอันนี้จริงๆนะอืมเนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา ใช่ไหม ไม่ให้เขาแบบ มีความร่ำรวย พูดเสียหายให้เขาสุดท้ายเข้าตัวเอง ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์ถึงตัว ไม่เหลือ กลับกลายเป็นเขา รวยแทน สับเปลี่ยนแทน อันนี้เรื่องจริงนะครับท่าน เห็นไหม หัวเรือตกตำแหน่ง คนนี้แหละค่ะ ครองตำแหน่งอยู่ยั่งยืน แต่เขาก็เศร้านะแต่เขาก็ไม่อยากทำเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ เป็นกฎแห่งกรรม เขาก็ทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ เนี่ยก็หน้าเขาก็แดงเนาะ เขาก็เขาก็ไม่อยากทำหรอกแต่คือเขาไม่ได้ทำอะไรนะ คือมันเป็นกรรมของเขาเองอะสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาก็ทำ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็อยู่เฉยๆอะ แต่เขาก็สงสารนะสงสารบุคคลนี้นะ มันเกิดขึ้นแล้วก็เราอภัยให้กันนะไม่เป็นไรหรอกอภัยให้กัน เอาสิอภัยให้กัน ปล่อยวาง เพราะว่า เราอยู่กันแค่ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบปี เดี๋ยวเราก็ ต้องไปแล้ว หนูละคะหนูก็จะไปนิพพานค่ะ อ่ะใครถ้าใครทำสิ่งนี้ใช่ไหม ก็ต้องอยู่ต่อบนโลกมนุษย์ โลกสมมุติ อ่ะใครหลุดพ้นแล้วก็ เตรียมตัวครับไปนิพพานครับพ่อกลับบ้านเดิม บ้านจิตวิญญาณเก่าแก่อันเดิมแท้ของเรา ที่เราจากมา ไม่รู้มีใครเชื่อเปล่านะ บางคนก็หาว่าเรางมงายไม่รู้นะอันนี้เรื่องจริงนะ เรามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรามา สะสมแต้มบุญบารมีหรือเรามาเป็น พ่อทีมแม่ทีมให้กับ ลูกๆหลานๆรุ่นน้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปบอกกล่าว มีอะไรที่เราพอทำได้เราก็ทำ ก็เก็บไว้เนาะ เอาไว้ให้ ลูกๆหลานๆเรียนเขาดูเนาะ กับสิ่งที่ มัน สิ่งที่ดีๆเนาะ หนูไม่รู้นะ แล้วก็ ประถมหกนะคะอย่าถือสานะคะ ก็ ก็อยากจะทำนะ ยูทูบ ยูทูบ ทำอะไรให้มันได้ตังค์นะก็ไม่คือจะทำไม่เป็นหรอกที่เห็นนะก็คือ เราไม่รู้นะว่าทำยังไงให้มันได้ตังค์คือทำไม่เป็น มันก็ลง ไปตามภาษานะใครทำเป็นมามาช่วยด้วยครับผม ด้วยความกรุณาเมตตาขอบคุณค่ะ มาช่วยคะแนนครับผมมาช่วยประถมหกด้วยครับผม ว่าทำยังไงให้มันเกิด เกิดการสร้างรายได้ นะครับผม ถ้า แต่ไม่เป็นไรถ้า ทำไม่ได้ยังไงถ้าไม่เห็นหนูลงคลิปก็คือหนูไปไปทำงานค่ะ ทำงานอะไรนะคะนวดแผนไทยค่ะ นั่นคืออาชีพที่หนูทำ แต่ว่าเป็นนวดแผนไทยก็คือไม่มีเวลา มาเปิดไพ่แล้วครับผม ถ้าใครอยากให้หนูถ้าใครอยากเห็นคลิปคนบ้านะคะ มาช่วยด้วยค่ะ มาช่วยเอ่อ ทำยังไงให้มันเกิดสร้างรายได้ได้ครับทำยังไงหนูทำไม่เป็น Facebook ด้วยค่ะ YouTube ด้วยค่ะครับจิ้มยังไงตรงไหนไม่รู้อะไรยังไงไม่รู้ ช่วยด้วยนะคะผม ขอบคุณค่ะ อืมก็จบป หกเองเนาะอยู่คนเดียวเนาะ อยู่คนเดียวจริงๆบางคนก็บอกโอ๊ยทำไมไม่ไปหาเข้ากลุ่มเข้าพวกให้เขาช่วยเหลือ แต่ก่อนก็มีเพื่อนฝูงอ่ะก็ ก็เคยพูดอย่างนี้นะคิดอย่างนี้นะแต่ถึงเวลาจริงเขาก็บอก ทำเองสิก็ไปเรียนสิ อะไรเงี้ยใช่ไหมก็เราก็งอยเนาะก็เขาก็จบกันสูงๆเนาะ แล้วก็ประถมหกอยู่คนเดียวก็แบบ คือเราเจอเพื่อนที่สนิทที่สุดพูดแบบนี้กับเราใช่ไหม มันก็ทำให้เราเสียใจนะแล้วแบบก็คิดแล้วนี่ไม่กล้าไปหาใครละ ก็อยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว กลัว แล้วยิ่งถ้าแบบ มีแฟนมีอะไรแล้วแบบเจอเหตุการณ์อะไรแบบ อย่างนี้ก็ยิ่งยิ่ง ทำให้อยู่คนเดียวก็ลง อ๋อมีคนจะมาเข้าคืนดี อืมขอคืนดี รักเก่าที่บ้านเกิด เอกชัยศรีวิชัย รักเก่าที่บ้านเกิด ก็คือ หรือไม่ก็ อ่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ก็คือเป็นเป็นเพื่อนก็ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้นะนี่นะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะอืม ถ้าเป็นแฟนกลับไปเป็นภรรยาสามีไม่ได้นะคะก็ เป็นเพื่อนง่ายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันง่าย เสียดาย เสียดายความรู้สึกเสียดายแบบ โอกาสพลาดที่แบบทิ้งบุคคลนี้ไปนะ ที่ไปเลือก สามชนี อี เอ็ม อืม อืมนะ ก็ ขอคืนดี คือขอโอกาสอีกครั้งขอคืนดีได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะทำให้แบบ จะเปลี่ยนแล้วนะเป็นคนดีอะไรเงี้ยนะ โอ้ยแบบอันนี้ก็ได้เนาะ จ้า จ้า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 เดี๋ยวจะไปแล้วจ้า ไปพระก็มาอีกนะ ก็คือ ก็ นั่นแหละตัดสินก็คือ ไพ่นี้ก็คือ ไม่เกิดขึ้น เพราะท่านไม่ให้เข้ามา อืม อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นความคิดเขานะคะเขาไม่ได้มาจริงๆนะคือเป็นความคิด ของบุคคลนี้ แค่คิดนะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ออกมาแล้ว เป็นไปไม่ได้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเป็นไปไม่ได้บุคคลนี้ บุคคลต้องห้ามห้ามมายุ่งกับเขา เขาเป็นบุคคลต้องห้าม ผู้หญิงคนนี้นะ ก็เป็นคนของ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็คือจบแล้วจบเลย รักเก่าที่บ้านเกิดเอกชัยศรีวิชัย พี่จากบ้านนามาห้าหกปี ไม่ห้าหกปีนะ สองอาทิตย์สามอาทิตย์พี่จาก โอ้โห จบแล้ว นะครับมาแล้วขวาง ห้ามมายุ่ง ห้ามมายุ่งกับเขา The Hierophant อืม ก็คือบุคคลนี้ก็ต้องทำอ่ะอ่ะเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยอ่ะ เหมือนอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยอ่ะ คือต้องแบบเผยแพร่ธรรมะ ส่วนมากก็ คนกลุ่มนี้ก็คือจะต้อง อยู่คนเดียว เป็น อยู่คนเดียว ถ้ามี ถ้าบุคคลที่อยู่ด้วยไม่ใช่ คู่ของเขาหรืออาจจะเป็นคู่ก็ได้แต่ว่าศีลไม่เสมอกันก็กระเด็นกระดอน มีคู่ก็ได้แต่ถ้าคู่คือถ้าศีลไม่เสมอก็คือ จบ ต้องอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็ ถามว่า คือต้องอยู่แบบอ่า มีศีลนะนะคือหนึ่งไม่โลภ ต้องไม่มีความโลภ ในใจ ไม่อยากมีไม่อยากได้ อยู่พอเพียง ประมาณเนี้ยค่ะคือ แต่ก็ไม่ไม่อัตคัดอะก็คืออยู่อะก็ คืออยู่ได้นะ เพราะว่าบุคคลนี้เขามาเพื่อ มา เก็บแต้มบุญบารมีสร้างแต้มบุญบารมีแล้วก็ ปูพื้น ปูพื้นให้กับ รุ่นต่อไป ปูพื้นให้ ให้นั่นแหละจ้ะ ก็คือเป็นคนของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ดีอ่ะน่ารักดีอ่ะเนาะ ไปไหนก็ท่านก็อยู่ตลอดด้วย บุคคลนั้นต้องแบบ บริสุทธิ์ศีลต้องแบบจิตเขาบริสุทธิ์จริงๆนะ หรือบางคนบอกว่าเอ้พี่หนูไปทำเหมือนพี่แล้วนะทำไมไม่เกิดผลแบบว่าไปนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่า บางทีจิต คือคนทำสิ่งนี้จิตต้องบริสุทธิ์จริงๆต้องเป็นคนที่แบบ ไม่เอ็นเอียงอ่ะ ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือเอ็นเอียงว่าเอ้ยให้บุคคลนี้เยอะกว่าให้บุคคลนี้น้อยกว่าไม่มี คือห้ามฟังบุคคลอื่นอื่นอื่น ให้ฟังที่ใจของเราเราควรจะ ทำยังไง แล้วก็ต่อไปเขาก็จะเป็นคนที่ ถ้าใครศีลไม่เสมอเขาอะไรเงี้ย แต้มบุญไม่ถึงก็คือ เข้าไม่ถึงเขาอ่ะอืมเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดยากอ่ะเออหนูไม่เข้าใจอ่ะโอ้ปฐมหกอีกแล้ว โอ้ยอาจารย์เบียร์ครับช่วยด้วยครับผม โอ้ย ทำยังไงจะได้เก่งเหมือนอาจารย์เบียร์เนาะเนาะ ใครก็แล้วแต่นะ ถ้ามีภารกิจนะ ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวท่านก็เตะตูดให้ได้ทำเองแหละถึงเราไม่อยากทำยังไงก็ต้องได้ทำ อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่มีความบังเอิญค่ะ ที่อยู่ๆแล้วเราจะไปเจอใครก็ไม่รู้แบบ ตอนแรกเราก็อาจจะไม่ไม่คิดว่า ไม่อยากฟังแบบอะไรธรรมะอะไร แต่พอ พอเราอ่าพอไปไปไปทำไปลองปฏิบัติหรือทำดูอะไรเงี้ยนะ อ่าถ้าเรามีวิชาเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ท่าน จะให้เราทำนะเดี๋ยวท่านก็ สื่อเองพักมาเอง เดี๋ยวเราก็รับรู้ได้เองนะ อืม ฟังดูแบบ จะยาก กับสิ่ง ลี้ลับสิ่งเร้นลับของ จักรวาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องเนาะต้องไปปฏิบัติเอง ถึงจะรู้เนาะ ต้องเข้าถึงแก่นแท้จริงๆนะ อืม คือโกรธโลภอะไรได้แต่คือห้ามแช่งอะไรเงี้ยคือบางเนาะเราก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงเนาะบอกว่าพี่หนูไปทำแล้วไม่เกิดผลอะไรแบบเกิด อืม อืม โอ้กบมาอีกแล้ว ก็คือ เพราะว่าเนาะ หนึ่ง รักตัวเอง สอง ห้ามแช่งห้ามอะไรก็แล้วแต่คือ ไม่เอาแล้วไม่เอาเปรียบต้องมีจิตเมตตาจิตที่เป็นกุศลเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้หนูก็ไม่รู้ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ เมื่อคำสิว่า อธิบายไม่เป็น ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะอย่างนี้ก็ ก็ ถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้นะคะถ้าสงสัย อยากได้ความกระจ่างก็ขอได้โปรด นำไปถามอาจารย์เบียร์นะคะเพราะว่าอาจารย์เบียร์ท่าน ท่าน เก่งกว่าเนี่ยนะคะท่านจะ ให้คำตอบได้ อย่าง คล่องแคล่ว อ่าอย่างอะไรนะ อย่างคล่องแคล่วว่องไวอย่าง ไม่ต้องมาคิดเหมือนอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวแบบ ถามอาจารย์เบียร์เลยค่ะผมเดี๋ยวท่านก็จะจะบอกเองครับผม นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์เบียร์ ชอบดูนะคะน่ารักดีอ่ะ อืมแล้วก็ชอบดูหมอปลากับพี่ฟ้าด้วยชอบดู แล้วก็ป้ารัตนาด้วย น่ารักดี พี่ฟ้าแกก็ใจดีเนาะ ก็นะครับ นั่นแหละนะครับอธิบายไม่ไม่ไม่เก่ง ถ้าวันไหนนั่งสมาธิค่ะนั่งสมาธิเข้าสมาธิได้นะ จะโปรเลยนะเวลาเปิดไพ่หรือพูดเนี่ยนะแต่ถ้าวันไหนนั่งสมาธิไม่ได้อะไรเนี่ย เหมือนจะเข้าได้เข้าไม่ได้เพราะว่าจิตเราไม่นิ่งบางทีเราคิด มีบางอย่างให้คิดอยู่ในหัวเนี่ยมันมันติดอยู่ในหัวอะไรเงี้ย บอกเลยนะถ้าใครเป็นเหมือนกันนะ ออกไปข้างนอกไปเที่ยวไปดูบรรยากาศ ให้มันสดชื่นแล้วก็กลับมานั่งสมาธิใหม่แล้วเราก็จะเข้าได้ หรือเปลี่ยนที่นั่งอาจไปนั่งในวัดก็ได้ ก็จะทำให้เรานั่งได้ เพราะบางทีจิตเราคิดอยู่กับเรื่องเดิมๆมันมีอะไรที่ทำให้เราต้อง คือ มีบางอย่างที่เราทำให้เรากังวลเนาะ หรือบางสิ่งอย่างมีทุกคน ค่ะ และ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังนะคะทุกทุกท่านพ่อพ่อแม่แม่น้านาพี่ๆน้องๆหนูๆคนสวยคนหล่อทุกคน ป้าป๋าสายเปย์ เดี๋ยวเอาเลขบัญชีให้ค่ะยี่สิบบาท ขอบคุณนะคะที่เมตตาเอ็นดูเข้ามารับมาชมนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดคำพูดวาจา สิ่งใดก็แล้วแต่ที่สื่อออกไปไม่เหมาะไม่ควรประการใดก็ขอขมาขออภัย นะคะอย่าได้ถือสานะคะ จากประถมหกค่ะ ขอบคุณนะคะ บุญใดที่พระเจ้า ได้สร้างในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ สวดมนต์นั่งสมาธิ อะไรสิ่งใดก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่าน แล้วก็บิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษา เจ้าที่เจ้าทางที่ท่านอยู่ ทุกท่านทุกนาม โลกมนุษย์โลกวิญญาณที่พระเจ้านึก นามท่านได้ก็ดีนึกนามท่านไม่ได้ก็ดีขอให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในผลบุญของข้าพเจ้าด้วยนะคะสาธุ ขอบคุณค่ะ ที่เมตตาเข้ามารับชม นะคะมีสิ่งใดจะติจะเตียนจะแนะนำบอกกล่าว โปรดแนะนำบอกกล่าวติเตียนค่ะ ยินดีรับฟังยินดีแก้ไข ตอนนี้ก็มองหา ที่อยู่ใหม่ สำหรับคนจนนะคะ <laughs> เอ่อถ้ามีตรงไหนก็บอกกล่าวด้วยนะคะในกรุงเทพนะคะ อืม ที่แบบ เอ่อไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์ก็ได้ค่ะ เอออาจจะมีก็ได้แต่ ตรงนี้คือ บางห้องเขาทำกะกลางคืนแล้วเราก็พูดเสียงดังไม่ได้เนาะเพราะเขานอน เพราะว่าเขาต้องไปทำงานกลางคืนอืมกะกลางคืนอ่างานโรงงานอะไรเงี้ยเนาะ ก็ขอขมาขออภัยกับเสียงด้วยค่ะคือ ไม่สามารถทำเสียงดังๆได้ เพราะว่า อืม เดี๋ยวเขาสิเชิญออก นะคะผมบอกกล่าวด้วยนะคะถ้า ท่านใด มี ที่ตรงไหนที่ท่าน นะเจอหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกกล่าวด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่เมตตา ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็คือท่านได้เห็นคลิปนี้ นะคะ บอกกล่าวด้วยนะคะ สาธุเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีเจ้าค่ะขอให้ลูกหลาน ได้มีที่ใหม่ที่ ได้ทำคลิปวิดีโอได้ทำเสียงดังๆได้ เพราะว่าพี่ๆบางคนเพื่อนๆบางคนน้องๆพี่ๆคิดว่านะ บอกว่าเสียงเบาเกิน แต่ ก็ เนาะ ก็เราก็ทำเสียงดังไม่ได้เนาะ ก็เราก็เกรงใจเขานอนกันนะเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ดูให้ด้วยนะคะที่ตรงไหนมีนะคะพุ่ม ราคาสำหรับคนจนนะคะ ตรงไหนก็ได้ค่ะ นะครับผม ที่เป็นชั้นล่างอะไรก็ได้ค่ะจะได้แบบเปิดไพ่ด้วย ห้าสิบเก้าบาท ราคาในนั้นเหรอคะไม่ใช่ค่ะ เนี่ย ห้าสิบเก้าบาทเออค่าครู ครับผมค่าดูนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งไปทำบุญเลยค่ะส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ อืมทำบุญหมดก็ไม่ได้หรอก เราอยู่บนโลกมนุษย์เราก็ต้องใช้ทรัพย์เหมือนกัน ก็ต้องค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ อืมจ้ะ แต่ก็ ก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งทำบุญเหมือนกัน ครับผม ก็คือ ค่าครูก็คือได้มาก็คือก็แบ่ง ไปทำบุญทุกเขต ค่ะ ตามมากับครูบาอาจารย์ ขอบคุณนะครับท่านครูบาอาจารย์ขอบคุณครับที่เมตตา ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเอ็นดูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสาธุ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ